สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม มาสด้า สอง คันนี้นะคะ สวยๆกันเลย ตัวนี้นะคะเครื่อง หนึ่งจุดสาม อี นะคะ เราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้า ก่อนไปชมตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ หลอดไฟ แอล อี ดี อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเดิมสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆกันไปเลยนะคะ นี่ มาพร้อมกับแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าทั้งสี่เส้นนะคะ ยางใหม่นะคะ นี่ ตัวนี้ มาสด้า สอง โลโก้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รถของเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวนี้นะคะระบบปรับไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้า นี่ใช้งานได้จริงทุกอย่างนะคะ ลูกค้าภายในสวยมากนะคะ ใหม่มากเลย เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ Airbag เอ บี เอส พร้อมนะคะ ลูกค้าอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ทักมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถปี ยี่สิบ นะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ